สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาซื้อส้มตำ จะกินส้มตำนะคะ ไก่ย่างโหควันขโมงโฉงเฉง <laughs> ส้มตำร้านนี้อร่อยนะคะ
ไปถึงอ๋อนี่เกิดเองนี่ <laughs> จำได้เลย
อันนี้ก็กล้วยปิ้ง <laughs> ดูหน้าแม่ค้าดิโห
จ้า เชิญมาอุดหนุนได้นะคะ
มา อันนี้ก็บ้าบิน <laughs> ขนมบ้าบิน
บ้าบิน ขนมบ้าบินแต่คนไม่บ้า
กินข้าวไง
กินข้าว
เออกินข้าวเช้าเหรอ
ข้าวเช้า
อ๋อ เป็นไขมันมึงอยากกินเองขนมบ้าบินเนี่ย แต่หมอเขาห้าม
ห้ามแล้วก็
ห้ามกินของมัน
แล้วก็อย่าไปกินมากเราเอาพอประมาณชิ้นสองชิ้นสามชิ้นพอ
โอ้โห มันยังไม่ใช่อย่างนั้นไอ้ที่กิน
มันกินแล้วมันติดลม
กินปุ๊บ มันขึ้นปั๊บเลยอ่ะ
อ่ากินแล้วติดลม
เออ อันนี้กันโควิดหรือกันฝุ่น
กันทุกทุกอย่างค่ะ
<laughs> ทั้งโควิดทั้งฝุ่นใช่ไหม
ใช่
อืม ผ้าหน้ากากอนามัยเขาก็มีขายนะ
ตำไทยไทยล้วนๆนะไม่ใส่ปูนะ
ตำแยกอะ
ใส่ไหม
ตำแยกสองครกอะ
เออถ้าตำไทยก็ปูไม่ได้ที่ตำไทยนี่ไทยล้วน
เออ ไทยใส่ปู ไม่เอาหวาน ติดกับถนนนะคะ มาดูลีลาการตำนะคะ <laughs> สายเอวด้วย
ๆใส่ไม่เป็นค่ะ
เอาลง YouTube ปะเนี่ย อยากดังไหม
อยากดังแต่คงดังไม่ได้
<laughs>
แก่เลี้ยว
อืม แก่แล้วไง
คงดัง แก่เลี้ยวคงดังไม่ไหว
หนูประเดิมเลยมั้งนี่เหรอ
อืม
โอ้โห
บางวันนะ บางวันก็มีไวบางวันก็ ช้าหน่อยบางทีอ่ะมันเป็นอย่างนั้น เอาแน่นอนไม่ได้เลย บางวันนะไป
ฮะ
เที่ยงจะเที่ยงแล้วถึงจะมีคนมาซื้อบางทีอ่ะ
เหรอใกล้เที่ยงเลยเหรอ
อืม
วันอาทิตย์แกแกก็ต้องรู้ว่าคนเขาไม่ได้ออกไปไหนกัน บางคนก็ออกไปเที่ยวเนาะ
อืม
วันที่แต่ ช่วงนี้มันคนไม่ค่อยเที่ยวหรอก
คนนี้ไปเที่ยวแล้ว
ไม่มีไปเที่ยว
แต่นี่จะมีใครไปเที่ยววะ
อืม อันนั้นตำอะไรตำไทย
ตำไทยปู
ไม่เอาหวานนะ
อืม ไม่หวานหรอก
อืม
ก็เปรี้ยวก่อนหวานนะ
เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวออกหน้า เปรี้ยวน้ำ
เปรี้ยวน้ำ เปรี้ยวนำหน้าหวานตามตูด
<laughs> มีงั้นด้วย <laughs>
<laughs> มีการอย่างนั้นเลย
มีอย่างนั้นด้วยเนาะ
เออ
ส้มตำป้าเกิดนะคะ อร่อย กินประจำเลย ร้านนี้ โห วันนี้แดดดีเนาะ
โอ้โหเปลี่ยนไปเช้าเลยวะ
อืม ฝนจะเอาอีกมั้งนี่ตอนบ่ายนี่
โอ้โหเมื่อวานมันวิ่งเอาเลยเนาะ
นึกว่าจะเอาเยอะวะเมื่อวาน
มันวิ่งเอาเลยเด้อเมื่อวานอะ
<laughs>
โอ้จะให้อยู่ก็ทีเล็กน้อยก็ไม่ได้
อืม
เลยว่าคลองชื่นใจหน่อยวะ
ว่าทั้ง ทั้ง
ว่าไฟลุก
อ้าวไฟลุก ทั้งก็ที่เสียดตกเยอะอะ
เออปลาลองอยู่ตรงนู้นนะ เนาะ
อืม ก็ที่เสียดตกเยอะ
ฟ้าลองมันอยู่ตรงนู้นก่อนที่มันจะถึงเราอะ
อืม
เปียงเปียง
บีบมะนาวน้ำลายไหล <laughs> มะนาวน้ำเยอะเนาะ ไม่มี ไม่มีเม็ดด้วยเนาะ
ถ้าเปลือกบางนะมันจะเยอะ
มะนาวเกษตรเหรอ
อืม
ซื้อตลาดสดไง
ไอ้สั่งนี่นั่นไว้อะ
สั่งค่ะ
ไอ้ หลานนี่จุกอะ
อืม
หลานนี่จุกลูกยายชื่อยายอะไรอะ
เอาข้าวเหนียวด้วย ซื้ออะไรนะพ่อ
เลือกเอาเลยจ้ะ
เดือดแน่ได้อีก
มาแล้วสิบห้าจ้ะ เนื้อยี่สิบ
ดูไก่ย่างแล้ว
เนื้อยี่สิบ
คือหาหากัน
สามไม่ก็สิ
หนูเอาเนื้อมันไม้หนึ่ง
อ่ะ
เอาแต่ว่า ไก่ถุงนึง
ถุงหนึ่งสิ
เออ
สี่สิบห้าหกสิบห้า
หนูเอาเนื้อมัน
ทอนสามห้าจ้ะ
อืม เขาไม่ให้กินของมันนะเราเออไปหาหมอมาสองสามวันนี่ยังไม่หายเลย
ทำไม ไขมันไง
อืม
ไขมันขึ้นเร็วเลย
ไขมันคุณสี่ร้อยกว่า
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
เวียนหัวเลยเนี่ย นอนนี่บ้านหมุนเลยอะ
ตายแล้ว
ไปหาหมอมาฉีดยาสองเข็มเนี่ย
ค่อยชั่วหน่อย
คอยชั่วหน่อยแล้วก็เขาให้ยาไขมันมากิน
เอา สีหอ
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 ปึ๊บ
ร้อยพอดี
ร้อยนึงพอดีเหรอ
อืมร้อยหนึ่งพอดีหกสิบกับสี่สิบ
อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินส้มตำนะคะ มามากินด้วยกันนะคะ แบบ แซ่บ อยากกินแคบหมู แต่ก็กินไม่ได้ เป็นไขมัน กินเสร็จต้อง ใส่กางเกงให้ลูกค้า อิ่มแล้วค่ะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ